ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบัวเทอร์เนาะวันนี้ผมจะมาสอนรับอ่า Grammy Glasses เนาะใน map ที่มีชื่อว่า Grammy Week เหมือนเดิมเนาะก็วิธีการรับนะครับ ให้เรานั้นตอบคำถามทั้ง สิบสอง question นั่นเองนะ ให้เรานั้นตอบคำถามทั้ง สิบสอง คำถามเนาะก็เราไปดูวิธีการรับกันเลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะแล้วก็ต้องเสกเครื่องบินแจ็คแจ็คไอเนี่ยเครื่องบินเจ็ตของเราเหมือนเดิมเนาะ และเรานั้นมาตรงตึกนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าวมันขับยากจริงเลย ไอคลิปก่อนผมก็บอกว่ามันขับง่ายทำไมตอนนี้มันขับยากอ่ะ อืมอ่านี่นะครับ ก็อันนี้ไม่แน่ใจกันว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่านะ แต่เหมือนว่าน่าจะใช่นะครับ นี่ตรงนี้เลย พอเราลงมาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานั้นไปตรงตึกตรงนี้นั่นเองนะ นี่ ตึกตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราตอบคำถามเนาะ ให้เรานั้นตอบคำถามที่ถูกต้องนะ ซึ่งให้เราตอบคำว่า นี่เนาะ which อันนี้ตอบมานี้นะฮะ พอเราตอบถูกเนี่ยเราก็จะได้เงินเหมือนกันเนาะ โอเค เราไปดูอีกที่หนึ่งกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็คืออีกที่นึงเนาะ นี่ ให้เราตอบคำถามเป็นเลขสองนั่นเองนี่ อันนี้คำตอบที่ถูกต้องคือเลขสองนะฮะ เอาผิด ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ให้เราตอบมั่วๆเลยก็ได้เนาะ คือเราต้องตอบไม่ครบทั้งสิบสองแค่นั้นแหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่ามันจำเป็นต้องตอบถูกหรือเปล่าเนาะ ก็อันนี้ผมอ้างอิงมาจากช่อง Corner ทรี ดี เนาะ โอเค เราไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อไปก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ จุดต่อไปก็คือตรงนี้นี่เอง อันนี้นะครับ เหมือนผมต้องตอบ อ่า สีชมพูนะ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจกัน เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง ใช่ใช่ มันต้องตอบสีชมพู ตอบสีชมพูนะฮะ อ้าวมันตกแมป จุดต่อไปนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะ ก็ไม่ไกลไม่ไกลนี่แหละ แต่ผมขอหาให้ดีก่อนละกัน เพราะว่า ผมก็ไม่แน่ใจกันนะว่ามันอยู่จุดไหน อ๋อนี่ตรงนี้จุดนี้จุดนี้ ใช่มันอยู่ตรงนี้ อ่าเนี่ยเจอละ คือบอร์ดตรงนี้ปกติเนี่ยมันจะมีให้เราตอบนะฮะ แต่รู้สึกว่าเหมือนมันจะมีบั๊กบางอย่างเนาะ คือตรงเนี้ยมันมีบั๊กบางอย่างนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นบั๊กอะไรเนาะ แต่คำตอบที่ถูกต้องก็คือให้เราตอบสีฟ้านะฮะ จุดนี้ต้องตอบสีฟ้าเนาะ มันเป็นบั๊กอะไรไม่รู้อะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใช่จุดนี้หรือเปล่า แต่เหมือนว่าจะใช่ มันคือจุดตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้นี่แหละ อ่า ตรงนี้ก็เป็นบั๊กเหมือนเดิมนะคะสำหรับผมนะ แต่คำตอบก็คือให้เราตอบ สองพันสิบแปด นะ หรือสีฟ้าเหมือนเดิมนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปกันนะฮะ ซึ่งผมว่าผมน่าจะบั๊กทุกอันเลยแหละ ก็ให้ท่านผู้ชมไปดู อ่า ของเซิร์ฟเวอร์ของท่านผู้ชมเองนะฮะ ก็อันนี้ผมแค่จะมาบอกเฉยๆนะฮะว่าคำตอบคือสีอะไรเนาะ โอเค จุดต่อมานะ ก็คือร้านตรงนี้เลยนะ อันนี้เนี่ยให้เราตอบเป็นสีเขียวนะฮะ อันนี้ให้เราตอบเป็นเจ็ดสีเขียวนะ ให้เราตอบเป็นสีเขียว โอเค เราไปดูต่อไปกันเลยนะฮะ นี่มันเป็นบั๊กอะไรเนี่ย ติดอีกแล้ว อีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้เลยนะฮะ จุด ใกล้ๆกับร้านขายอาจรวดแจ็คเก็ตบางอย่างนั่นเอง ซึ่งมันจะอยู่ จุดนี้นะ ไม่ เดี๋ยวแป๊บ ผมขอดูก่อน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันอยู่อีก ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ นี่นี่ เอ๊ะ เริ่มแปลกๆฮะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว มันอยู่ใกล้ๆกับร้าน มันอยู่ใกล้ๆกับป้ายขายของตรงนี้แหละ มันอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ จุดนี้นะครับ ให้เรานั้นตอบเป็นสี เออ ให้เราตอบเป็นสี อืม สี ม่วงนะฮะ อันนี้ให้เราตอบเป็นสีม่วงนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับ ตรงนี้นะคะ คือจุดต่อไปเนาะ นี่ตรงนี้เลย นี่นะครับ จุดตรงนี้เนี่ย ให้เรานั้นตอบเป็นสี เอ่อ ให้เราตอบเป็นสี เขียวนั่นเองนะฮะ อันนี้ตอบสีเขียวนะครับ ไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนะครับ เดี๋ยวขับมั่วแล้วตอนเนี้ย อันต่อมารู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ตรงแถวหญ้านะฮะ นี่เลยตรงนี้ตรงนี้ ลงมาเลยนะฮะ นี่เจอแล้ว คือจุดเนี้ย ตรงเนี้ย ให้เราตอบเป็นสี สีม่วงนะ อันนี้ให้เราตอบเป็นสีม่วงนะ จุดนี้ โอเค เราไปดูอีกจุดหนึ่งกันเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ให้เราลงมาตรงนี้เนาะ นี่ จะอยู่บริเวณนี้เลยนะ นี่ตรงนี้ อันนี้นะครับ ให้เราตอบเป็นสี อันนี้ให้เราตอบเป็นสีมาเจสตานะฮะ หรือว่าสีอ่าชมพูนั่นเองนะฮะ โอเค แล้วเราไปดูต่อไปกันเลยนะฮะ อันต่อมา โอ้ย ผมเลย เดี๋ยว อันต่อมานะฮะ จะอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะ ก็ให้เราตอบเป็นสีฟ้านะฮะ จุดนี้ อันนี้นะ่ะ ให้เราตอบเป็นสีฟ้านะฮะ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลย นี่ อันนี้ให้เราตอบเป็นสีฟ้านะฮะ พอเราตอบครบเนี่ย เราก็จะได้ อ่า Grammy Glasses แล้ว ก็วิธีการรับก็ง่ายมากๆเลยนะฮะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อด้วยนะฮะ ซื้อเสื้อแล้วเข้ากลุ่ม Discord แล้วก็กดตามแฟนเพจเข้ากลุ่ม Roblox ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย